ตัวเป็น
นี่นะของหาพ่อ นี่แต่ตัวแม่บ่ได้ค่ะ
ปลาใหญ่
9 บาทก็ขายอยู่
โอ้ยขายโอเป็นบ่ จะสิขายจะขีด
ว่าจะขายที่ไม่ได้
อันนั้นน่ะของเขาฝากเขาโมจ้าเขาบอกราคาไว้เขาไปส่งของ
ขายเป็นกิโลเนาะ
จ้า
ใส่กิโล
เป็นกิโลก่อน
จ้าขาย250ค่ะ
มันหายากได้ยามนี่
แมนค่ะมันไข่ หายากมันก็แพง
บรรยากาศทั้งริมโขงครับ ไปทางพูดก็เป็นฝั่งลาวครับ ตอนนี้หาดทรายก็ขึ้นหลายแล้วครับ
มานั่ง
มันกับ ไปน้องงัวที่เดียวกัน
น้องวัวน้องควายค่ะ
น้องวัวน้องควาย
อันนี้น้องวัวค่ะ อันนี้น้องควายค่ะ
ก็ได้มาใหม่ๆนี่นะ
จ้าสดๆใหม่ๆเลย อันนี้มันเป็นน้องในค่ะ
ครับ
อันนี้มันเป็นน้องออก
ขายถุงได้ได้
อะไรคะ
ขายได้ได้
โลละ350ค่ะ
เป็นโลเนาะ
น้องในน่ะ200ค่ะ
ไปกันหลายหลายครับ ผักเส้นข้าวปุ้น น่าจะเป็นเส้นมาจากเวียดนามเนาะ ไปกับผักดังขม ผัก ของ ปลายอนงามเลยครับ
อันนี้มันแพงนะลาเลย อันนี้มันแพง มาสามได้เลยครับแปดสอบ
โอ้ก็ได้กินปลากับไหลเลยครับปลา
ปลาครับ
ปลายอน
อันเนี้ยโลละ120ครับ อันนั้นโลละ140ครับ
ถุงเท่าไหร่ถุงใหญ่ ถุงใหญ่ถุงใหญ่ ขายเป็นถุงเหรอ
ครับ อันนี้ราคาส่งนะครับ อันนี้2 กิโล 9 ขีดครับ
เท่าไหร่
มาจากที่กันหนูครับ เอาหนูบอหนู หนูหลายเลยครับ
มัดเท่าไหร่เนาะ มัดละ100โอ้นี่มีสี่มัด โอ้มัดละ100
หนูนี่หลายครับหนู ของป้าได้สมัครจะเป็นหนูครับ มีนักร้องครับ เอียดโอ้ผักหวาน ผักหวานเก็บโอ้แกง ไข่มดแดง ไข่มดแดงมีเมียว โอ้ย เป็นหัว หวายด้วยเนาะแม่นบอกครับไหมคะ หวายเนาะ หวายเป็นหัวเป็นหัวเลย เอาหวายไปเก็บนะครับน้องวันนี้ มีแกง มีหวายให้เป็นใหญ่มากเลยนะครับแกงหวายผมจังเลย เป็นย่างมันก็ มีข้าวจี่ครับ
เจ้าของคนบ่ ที่นางใดบ่ 40
ข้าวจี่ครับ
อันก็ได้ตลอดตัวใหญ่ ได้ได้ มาเอาเลย
ข้าวจี่กับฟังเล่าวบน
เดินในคอยคือสี
ปลาเทา เอาขึ้นมาหลายกัน งามๆเนาะเทา
แดงน้ำเดียวแหละ
เหยียดแห่งกันนะ
ตายแห้ง
โอ้โห
โอ้นี่ก็รวมดังเก่งเนาะ
เขาบ่ได้ไม้สองเป่า ซื้อน้ำเดียวค่ะพอได้สามเป่าแล้วได้สองเป่า
น้ำเต็มเลย ปลา ยังดิ้นๆอยู่เนี่ยเนาะ
เจ้าของเขาบ่อยู่เขาขาย เอาปลากดมาค่ะคุณพี่ค่ะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ยังสดๆเลย
180
บ่ โลละ180
เอา แม่เอาแม่
เดี๋ยวนะครับ
ป้านี่นะมาคักกะดอก
คักจะได้งาม
ผักอะไรโอ้
เพื่อนน้ำซุยบ่เฮ้ย
อะไรอันนี้ขายโอ้จะเสียตัวไหนแม่10 บาท5 บาทบอกลูกมา
ผม
5 บาทได้บ่พอแกง
จักสารพัดผักครับหลายเลยครับ อันนี้จะเป็นเครื่องจักสานเนาะ กระติบของกระติบข้าว
ที่ไหนนี่
หลากหลายเลยครับของ เราดูกาหนังเก็ตนี่ก็ขาดว่าได้ครับสมัติของเราหอย หนู ข้าวจี่ครับเส้นข้าวเปียกข้าวเปลือกนี่ครับ ข้าวจี่ก็หลายๆเหมือนกัน มาจากลาวแท้ๆเลย ว่าต้องเรียกว่าไทย โอ้กับพุทธครัวก็มีแตกตบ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 เลยเนาะ ม่วนแต่เสียงมันนี่ <laughs> เดี๋ยวจะคัก เออครัวคักขนาดเลย เบิ่งภาพเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งภาพมันเด้อเว้านั่นก็บ่อยากตึกมันหลายครับ
นะคะนะคะอะไร
โอ้ยมาเลือกคักกะล้อ อันนี้เหม็น
โอ้ยแมงดาสิ
240นะจ๊ะ
แมงดาเลี้ยงบ่ครับ
บ่ได้เลี้ยงเลยจ้ะ
ไหล บ่ธรรมชาตินี่ ถ้าเอาตัวผู้ก็มันจังหอม ตัวผู้มันจังหอมเลยเนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดน้ำพริกนี่ โอ้ยคุณไข่มดแดงก็เป็น กระต้าเลยครับ
250จ้า โลละ350 ถุงขายเป็นโลจะบ่ได้ขายเป็น
มีแต่หอยครับ หอยเดือ
เอาบ่คุณนางนั่งเลยจะบ่ขายแล้วลง100 5โลนี่500เลยนะ เขาสูบไปกินในเช้ากิโลยังขายได้
ปลาแดกปลาแดก
น้ำมันขอกระทือมาได้ขวดน้ำ
โอ้มะเขือยาวครับ ยาวอีหลีครับ
บ่เขาแต่ไปกับ
หน่อไม้
อืม นี่บอกไม่เห็น
มีน้องงัวพร้อม
ว่า เฮ้ยน้อง
น้องแซ่บเด้อพี่น้อง หนังเค็มหน่อไม้
ว่า
เบิ่งเอาเด้อเพื่อนๆเด้อหลายๆครับ เห็ดหูหนูแห้งก็มีกับเส้น โอ้กระติบข้าว
คนกับพยายามมาเอาอยู่จุดเนาะ
นิดหน่อย
มันเบิดเติมผักเลยค่ะ
อุ้ยบักถั่วดินทำงามแต่ โลจะหวานนะนะ
ดินแดง ไม่ต้องไม่ต้อง
ร้อยร้อย
ไปรุ่นอะไรก่อน
40 บาท
รถเมล์มาเลย
เอาหลายมาเจ็ด
10 โล
หลายครับหลาย ปูกับหนูนี่ครับ โอ้เห็ด
โอ้ยเจอแต่กิโล
กระด้าง
ยังบ่ได้
เขียดครับช่วงนี้เขียดน้อยออกครับ เห็ดเด้อครับเห็ดโอ้เป็น
กินข้าวดีกว่า
บรรยากาศริมโขงครับ ลายอีหลีครับฟอง ปลาอันน้อยวะ
มันทุกง่ายอยู่แต่ว่าบ่ทนแต่ว่าบ่ทน ครับผมธรรมดาธรรมดาครับผม อันนี้มวยโบราณครับคุณพ่อ อันนี้ของแท้เลยมวยตัวนี้มวยไฟ
เบิ่งนะครับหนูหลายอีหลี โอ้ไปหาใดๆนี่คือได้หลายแท้หนูนี่เนาะ
ใส่กับ
ใส่กับ
ใส่กับอยู่ดุ
โอ้หนูจังหลายแล้วเนาะ
50 บาทจ้ะ แต่50จ้ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ คนที่มักกินของกินหนูเนาะโอ้หนูไปอ้อมใส่ไหว เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศ ตลาดไทยลาวอำเภอธาตุพนมครับ ทางฝั่งคุณจีนก็เป็น ฝั่งลาวครับ ฝั่งเพื่อนบ้านเรา